ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง โดรนและเครื่องบินรบล้ำยุควันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับโดรนรบ CH-3 Rainbow รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จากประเทศจีน ซึ่งเป็นโดรนขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลัง ที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบสมัยใหม่ เราจะรีวิวรายละเอียดสเปคและฟีเจอร์ทั้งหมดของรุ่นใหม่นี้ให้คุณเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง CH-3 หรือที่รู้จักกันในชื่อไก่ เอช โอ เอ็น จี สาม เป็นอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ความสูงปานกลาง ความทนทานสูงพัฒนาโดยบริษัท China Aerospace Science and Technology Corporation ซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการอัปเกรดหลายด้านจากรุ่นก่อน ด้วยโครงสร้างที่ออกแบบให้ต้านแรงต้านอากาศ ตัวลำแบบบูมคู่และรูปทรงที่เน้นความล่องหนทำให้ยังคงเป็นแพลตฟอร์มอเนกประสงค์ที่มีประสิทธิภาพทั้งในภารกิจลาดตระเวนและโจมตีเป้าหมายแบบแม่นยำ CH-3 ใช้เครื่องยนต์ใบพัดที่ติดตั้งด้านท้าย ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการไกลถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร และบินได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกและภารกิจที่กำหนด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยมากขึ้น มีเสถียรภาพในการบินดีขึ้น และบริหารจัดการเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการความยืดหยุ่นและเวลาลอยตัวนานขึ้นในพื้นที่ข้าศึก จุดเด่นอย่างหนึ่งของ CH-3 คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธ โดยสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีหลายประเภท เช่นขีปนาวุธ เอ อาร์ หนึ่ง และระเบิดนำวิถี เอฟ ที Series ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ โดยลดความเสียหายข้างเคียงลงได้ โดรนรุ่นนี้สามารถบรรทุกขีปนาวุธ เอ อาร์ หนึ่ง ได้สองลูกใต้ปีกเหมาะสำหรับภารกิจโจมตีแบบรวดเร็วหรือสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินจากทางอากาศ เวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังได้เพิ่มระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ modular และเรดาร์รูรับแสงสังเคราะห์ ซา ที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นทำให้สามารถลาดตระเวนได้ในทุกสภาพอากาศ และติดตามเป้าหมายภาคพื้นดินแม้ในสภาวะที่มองเห็นได้ยาก นอกจากนี้ยังมีระบบถ่ายทอดวิดีโอแบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียม ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถติดตามสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์จากศูนย์บัญชาการระยะไกล ในแง่ขององค์การจัดเก็บและการเคลื่อนย้าย CH-3 เป็นระบบที่มีน้ำหนักเบาและสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายด้วยยานพาหนะภาคพื้นดินทั่วไป มีระยะกางปีกประมาณ แปด เมตร น้ำหนักสูงสุดขณะบินขึ้นประมาณ หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม โครงสร้างของโดรนทำจากวัสดุผสมเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน จากการใช้งานจริงพบว่า CH-3 ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีโดรนที่ผ่านการทดสอบในสนามรบมาแล้ว ประเทศต่างๆ ในตะวันออกกลางและแอฟริกาได้ใช้งานรุ่นก่อน และรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มความแม่นยำ ระยะทำการและความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีผู้ใช้งานชื่นชมในเรื่องความง่ายในการควบคุม ความน่าเชื่อถือในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย และความหลากหลายในการใช้งานทั้งในด้านการลาดตระเวนและการโจมตี CH-3 ยังมีความสามารถในการบินอัตโนมัติด้วยระบบนำทางตามจุด Waypoint Navigation และระบบกลับฐานอัตโนมัติสามารถทำงานได้แม้ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส โดยใช้ระบบนำทางเฉื่อยภายใน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในยุคสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเล็งเป้าหมายของโดรนนี้ใช้เทคโนโลยีเลเซอร์และอินฟราเรด ทำให้สามารถระบุและโจมตีเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์อย่างแม่นยำ สรุปได้ว่า CH-3 Rainbow รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นโดรนที่น่าจับตามองในสนามรบยุคใหม่ ด้วยความสามารถที่เพิ่มขึ้นในการบรรทุกอาวุธ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยและความสามารถในการปฏิบัติการในทุกสถานการณ์ ทำให้เป็นอาวุธทางอากาศไร้คนขับที่มีประสิทธิภาพในราคาที่เหมาะสม ไม่ว่าจะใช้ในภารกิจลาดตระเวนแนวหน้า หรือการโจมตีเป้าหมายแบบแม่นยำ CH-3 ยังคงให้ผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข้อมูลโดรนทางทหารและเครื่องบินรบยุคใหม่เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง WKP Auto เพื่อรับชมเนื้อหาดีหาดีแบบนี้ทุกสัปดาห์